เอ้ยหมีคิดคิดคิดว่านี้มีใครมาเปล่าวะไปในแชทกลุ่มอ่ะเพื่อน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่กูถืออะไรมากูไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรวะหมีมึงช่วยดูเลย
เดี๋ยววะ ถามไปใช้แน่นอน
ไอ้เหรอวะแต่กูแต่กูเห็นมันมันอ่านว่า water อย่างไม่รู้อะ ลองเลย
Water Spray
มันคืออะไรวะ
สเปรย์ คืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันไปแบบไปไปเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวเคยมีแค่คุณครูวะแล้ว แล้วที่เห็นบอกว่ามีคนหนึ่งใครวะ
ป้ายอะไรเนี่ย
อะไร วะ ที่อะไรเนี่ย
มาเล่นน้ำคลอง กับอ้ายบอ
ไม่
ใครเขาขยันแปะไว้วะ
ไม่รู้อะเราไปหาจานดีกว่าจาน เอาไงจานทำไมจาน
เนาะ อาจารย์นั่งมองเนี้ย นั่งมองน้ำทะเลอยู่
มันมันน้ำคลองไอ้ยมันน้ำเขื่อนจาน
ไม่รู้อะอาจารย์เรียกน้ำทะเลไปก่อน
เอาละเฮ้ยนี่ไงไฟไอ้ยนี่ไงเพื่อนไฟเข้ามาว่ะไฟ เฮ้ยไฟเป็นไงเพื่อน
เฮ้ยตัวเขียวได้ได้อาบน้ำไหมเนี่ย
สวัสดีสวัสดี สบายดี อะไรเนี่ย
ได้อาบน้ำไหมเนี่ยตัวเขียวมาเลย
แต่มันเพื่อนอุ้ยแต่มีอาหารด้วยว่ะ
ฟิ มีรับอยู่มีรับ
มีอันนี้ว่ะ
อาจารย์เตรียมอาจารย์
เอาไม่มีไม่มีเอ้ย
เรามีแล้วเรามีแล้ว
มีมีอยู่ในกล่องอยู่อาจารย์
แก้วก็
เอาหมดไหมครับ
เตรียมมาอยู่ อาจารย์เตรียมมาอยู่
ชามก็ ชามก็ ชามก็มีไอ้ไฟ มึงจะกินหมดทำไมอ่ะทำไม
อุ้ยอุ้ยจานหายใครกินอ่ะ
เอ้า
เอาไป
ไม่คือใครกินใครใครกินจานก่อนตอนเนี้ยใครกินจานก่อนตอนเนี้ย
กินกันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วอาจารย์กินอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยว แล้วเบคอนมาจากไหนเนี่ยเบ
เอาให้ตังค์
เบคอนมาจาก
โอ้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 
ตังค์ซื้อใหม่
เดี๋ยวเบคอน
โอ้
เบคอนมาจากไหนวะ
โอ้โห
ปล่อยปล่อยกูทำไมเนี่ย
อืม
พี่เบคอนมาจากไหนกูโคตรงงอ๋อนี่ไง ไอ้ฝั่งนี้ด้วยไง ไม่รู้เลย
เดี๋ยวอะอันนี้คืออะไร
ทำไมว่านั้นแบบ
แป๊บหนึ่ง
ไม่รู้กันอาจารย์ตามหมีไปหมีว่ายน้ำเพื่อนไปไป
What?
เฮ้ย เปลี่ยนเสื้อผ้า
น้ำให้เขาไว้นะ
เออ ไปไปไป
เห็นไหม เห็นไหม
อุ้ย
โอ้
อุ้ยหมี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 
แต่ทำไมวะ
เก๋า
หมี
เก๋า
ไม่เด็กนี่หว่า
หมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นเด็กช่างแล้วเหรอเพื่อน
เก๋าเหรอ
อุ้ย มันเกินมาแล้วไฟมันเกินมาแล้วอุ้ยอ่ะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเ
เลย
นักเรียน
พื่อนมีอะไรจะบอกเพื่อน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 มีอะไรจะบอก
ไม่ยิงว่ะ
น้ำ น้ำเย็นมากเลย
นะ เราอยู่ที่อาจารย์
นะ
อะไรไงต่อวะ
โอ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีอะไรจะบอกเว้ยเมื่อกี้กินน้ำไปเว้ย เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เรากินน้ำไปแล้วเป็นไง
อร่อยไหม
มันอิ่มเว้ย
คือ
มันอิ่มเว้ยกินกินน้ำกินน้ำเขื่อนเว้ยมันอิ่ม
อ่ะ ลองกินมั่ง
เอาเลยเพื่อนอร่อยอาจารย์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 ลุกขึ้นอาจารย์ลุกขึ้นอาจารย์ลุกขึ้น
เล่นน่ะ อ่ะ อ่า
ลุกขึ้น
อ่าลุกลุก โอ้ย อ้าวอาจารย์หักเลยอาจารย์หักคะแนน
อ้าวอาจารย์อาจารย์คนนี้ก็สวยดิอาจารย์อาจารย์คนนี้ก็สวยดิอาจารย์คนนี้ก็สวยดิ
อ้าวก็เธอทำร้ายร่างกายอาจารย์อะ
ไม่ผิดนะผมผมจะ มึงดำน้ำของ
นักเรียนหมีน่าจะใกล้ตายละ เล่นกันดีๆนะน้ำมันลึกอะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะเพื่อน เองกินน้ำในเอ๊ะใช่เองกินข้าวในน้ำมันมันมันไม่ มันไม่เปียกอะเพื่อน
กินในนี้เลย อันพูดได้ไงเนี่ยแต่
เออนั่นเดียว ก็ว่าอยู่แต่ว่าว่าสมัยกินน้ำแล้วอิ่มขออย่างนี้เอง
นะ
เดี๋ยวนะเนี่ย เรากินทรายเหรอเนี่ย
จิงก้าไม่แต่จิงก้าไง
เรามานั่งเรามานั่งคุยกันดีกว่า
ดึงไม้อ่ะดึงไม้
เดี๋ยวนะแล้ว
อ่ะไม่เคย
อาจารย์สรุปแล้วห้องเรามีสรุปว่าสรุปว่าห้องห้องเราจะมีเด็กใหม่อีกไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแต่สถานการณ์ ใครอยากย้ายก็ย้ายมา
ตอนนั้นมีมีใครบ้างวะมีไอตะวัน มีมีเองไอไฟแล้วก็ไอบอสแล้วก็รามิเดี๋ยวนะผู้หญิงห้องเรามีคนเดียวนะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม อุ้ย อ้าวไฟอ้าวเดี๋ยวนะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ของมันดีอาจารย์ของมันดี
โอ้โห เอาไปสิอ่ะ
อ้าวไอ้ไฟ
เดี๋ยวน้ำหมดแป๊บนึงนะแป๊บนึงน้ำหมดน้ำหมด
โลก
เดี๋ยว
นี่เพื่อน เย้ภูมิเยอะ
ตักในนั้นเลยเหรอ
เอามามา น้ำมาให้เอาน้ำมาให้
เดี๋ยวเพื่อนอ๋อนี่ไงมีอยู่
อร่อย ก็ก็เย็นดี
อากาศมันร้อนมากเลยไหนบอกว่าเดือนธันวาแล้ว
ไม่มีใครเอา
เดือนธันวาแล้วทำไมมันยังร้อนอยู่เลยน่าใจ
เดือนธันวากี
เข้าใจเหมือนกัน ไม่ไม่คือน้ำหมดใช่ไหม
ไม่ได้หมดนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผี
<laughs> ตักมาเพิ่ม
อร่อยไอติมเนี่ยอร่อยเลย
แบบ ปีหน้ายังไม่ได้กิน
ไอติมก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนี่จาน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 ผมมีจะบอกเว้ย
นะ ว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกินผมกินไอติมไปอ่ะผมอิ่มเลย
อ่ะฮะ ทำไม
โอ้โห อ้าว
เอ้า
มันเกินไปแล้วมันเกินมาแล้วให้เราเล่นมันดิ เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว เราอยู่อะไรกันแน่เราเราอยู่มปลายไม่ใช่เพื่อนทำไมเราเราเลยตรงนี้
นั่นสิ
อร่อย
อืม
อะไรอ่ะ
น้ำแม่ง
อะไรอ่ะเพื่อนอะไรอ่ะมึงกินอะไรอ่ะ
พอ
มึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว
น้ำไม่พอ น้ำไม่พอน้ำไม่พอ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
น้ำไม่พอ
มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว โทษทีไปโทษทีโทษที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จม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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเอานั่น
ตรงนี้ไม่มีทางขึ้นด้วยนี่หว่าเอ้ยไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่มีทาง
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
นักเรียนหมี
ไม่มี
อะไรเนี่ย
ขึ้นมาก่อนลูก
รู้มันมีทางขึ้น
นักเรียนหมีขึ้นมา
จานจานมานี่จาน
มันขึ้นได้เฉยมันขึ้นไม่ได้
อ่ะ กำลังไป
ได้
ไฟขึ้นไปแล้วจานไฟไฟขึ้นไปแล้ว
โอ้ยแล้วเดินตีนเปล่าโอ้เจ็บปาก
ไอ้มันจริงก็
น่าจะ
ไม่ใส่รองเท้ามาด้วยไปโอ้โหแต่ละ
โอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ยขี้โกง
ป่าทั้งนั้น โอ้โห
เอาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอุ้ยอะไรเนี่ย
บ้านล้างเหรอ
ยิงบ้านบ้านล้างบ้านล้าง
โอ้ย
อ๋อบ้านล้างมันมันไม่เห็นสะอาดเลยอะบ้านล้างไม่เห็นสะอาดเลย
หมี
มันไม่
หมีลูกทำไร
มันไม่มีประตูไงเราต้องทุบ
ประตูประตู
ไอหม
เข้าไป
มีประตูมีลูกประประตูมีประตูมีประตูมีลูก
ี ทางนี้ก็มีไอหมี ทางนี้ก็มีเพื่อน นี่
ไอ้ประตู
ประตูมันล็อกประตูมันล็อก
ทางนี้ นี้
ตรงล็อกเนี่ย
เนี่ย
ประตูมันล็อกประตูมันล็อก
อาจารย์ฉลาดสุด
นี่ทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้ความจริงอะนะ จานหลบดิจานหลบดิ
ทำไมนักเรียน
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
จานหลบดิ
กูโง่อย่างงี้วะ
เฮ้ย มีตังค์ก็เปล่ามีตังค์ก็
แล้วเราจะออกไงเนี่ย
เออแล้วเรา
เปล่าดูดิ
เดี๋ยวนักเรียน
ตังค์ก็เปล่า
อุ้ย
อาจารย์ว่าอย่าขโมยของบ้านร้างดีกว่านะ
อุ้ยจาน จานเขาอยู่จานจานเขาอยู่ด้านหลังจานอะจานใครอยู่ใครอยู่ด้านหลังจาน
หึ ไม่เห็นมีเลย
วันนี้มีเตียงสองอันใครเอากลับบ้านมั้ง
ไอหมีเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเจ้าที่เล่นหรอกเพื่อน
เหมือนกัน จะเอาของไปนะอาจารย์ว่า
เจ้าทีทีใครเชื่อไม่มีอ่ะ เฮ้ยใครสวยเว้ย
เกินไปแล้วมัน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 
เอา เอาไป เอาไป
มันเกินไป
เลย
แล้ว เกินไปแล้วเฮ้ยไอ้เพื่อนออกออกมานอกดิมันมันมีเอ่อจุด
เขาบอกทางไหมเนี่ย
มันมีนั่นด้วยเพื่อนมันมีอะไรวะ มันมีที่ก่อไฟด้วยมีไฟขึ้นอ่ะแต่ไม่มีคนอยู่หมายความว่าไงวะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ไหน
ไหน
เขาอาจ จะแบบอ่าไม่ไม่ไม่ค่อยแบบ
โฮมเลดหรือเปล่า
ขี้เกียจทำเงี้ยเออขี้เกียจทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย
ใช่เยอะ หรือว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ อ่า
แจนว่าเธอหล่อน แจนว่าเธอหล่อนนะ
เอาละจ้ะ ผมว่าถ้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 าผมกินผมกินไอติมแล้วมันเย็น
การกินคุกกี้
มีใครตุกหมูบ้างเลย
ใช่
อะไรเนี่ย
การกินแล้ว
ไอ้ไฟตั้งตั้งพันหนึ่งเพื่อน จะเอาไปโยนกรอบไปทำไม
นะ
พันหนึ่งเลย
เหมือนไม่มีใครอยู่
กดปิดกดปิด
ไม่มีอะไรหรอ
เดี๋ยวแล้วทำไมทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนมีรองเท้าหมดเลยเหรอแล้วทำไมเราไม่มีบ้างเนี่ย
ไม่มีตังค์ไง
อ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยดีวะ
เอามาใส่เองว่าจริง
แล้วไปไหนกันเดี๋ยวหลงป่าออกไปเล่นน้ำตะก่อนดีกว่าปะ
ใกล้ๆเนี่ยมันก็กลับได้อยู่
อุ้ย มันลึกปะวะเพื่อนตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันลึกปะวะเพื่อน
เนี่ย
ลึก ลึก
อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้อะไรเพื่อนไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไม่นี่
ไหน มีอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยเหรอ
อะไรเนี่ย
ทางมาแล้วทำทางแล้ว
ไหนไหน
เปิดเปิดปิดไฟดิ
มันคืออะไรอะ ไม่ไม่เป็นมันเป็นงั้นหรือเปล่าเป็นที่ควบคุมไฟเขื่อนอะไรเงี้ยไปเล่นทำไมอะ
ฮะ
ใจไปเล่นอีก
โอ๊ย
แค่เนี้ย
ตีอาจารย์ทำไมอาจารย์หักหักคะแนนแน่เธอ อาจารย์
เดี๋ยวจานเดี๋ยวจานจานจมน้ำ
เธอจะไม่มีวันได้เกรดสี่ เธอจะไม่มีวันได้เกรดสี่อาจารย์เธอจำไว้
เอออะไรหมีหมีมันเลือกหมี
โว้ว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 
เกือบตกไงเรา เกือบไงเรา
โอ้ my god ตัวเสียวโอ้ยโอ้ยมันลึกเว้ย
เฮ้ยดูดิ
อ่าแล้ว
นายดูจานดิจานจานลงไปแล้วน่ะ จานตายแล้วอ่ะทำไงดีอ๋อเนี่ยจานมาแล้ว จานเหมือนเหมือนพยูนเลยจานเมื่อกี้
ถ้าถ้า อาจารย์
อ่ะ
ไปตีตีลงไปดีตีลงไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องขึ้นไป
ช่วยด้วย
ครับต
ช่วย
รงนี้
บ๊าย
ด้วย
แหละ
บาย
ขา ขาเป็นคิ้ว อืม
เอา
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่ได้ดิถ้านักเรียนตายเดี๋ยวอาจารย์มีความผิดอีก
โอ้นี่มันตายจริงเหรอ ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์มีความผิด
มาขึ้นมา
ข้อหาฆ่านักเรียนตาย
พี่
เฮ้ยมันจะตายจริงมันจะตายจริง
พี่ตายจริงเดี๋ยวตายจริง
เกือบตาย บอกอยู่เกือบตาย เลย
เสียดายว่าเป็นอาจารย์
ตี
เสียทีหลังไงอย่าเล่นซนเข้าใจไหมอุ้ย
ขอโทษพอดีเราเรามือล่ามี
เสียดายว่าเป็นอาจารย์
ไปดีกว่ากลับ
แต่เติมนั้นมันมีเรือด้วยเว้ย
เหลือใครวะ
มันมีเรือด้วย
เธอเธอก็
ไอหมีมันลึกไม่ใช่เหรอเพื่อน ต้องถามเองทีนี้
ถ้าถ้าถ้าคนเขาว่ายน้ำเป็นเขาก็ไปได้อะ
ไม่เหมือนทากิหรอกจมเมื่อกี้
แล้วเพื่อน
ใช่
เมื่อกี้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 ขามไปตะคิวเพื่อนเมื่อกี้ว่าเพื่อนน้ำไม่ได้ครับแล้วมันขึ้นไงเพื่อนเนี้ยนี่ไงขึ้นได้แล้ว
ไม่มีอะไรเลย
จุ๊บโอเค
เฮ้ยแล้วอันนั้นทำอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนอะไรวะ อะไรเพื่อนเฮ้ยมันเฮ้ยมันมี
อ่ะ
เอาเอาเอา
มันมีถ้ำนี่เพื่อนมันมีถ้ำนี่ค่ะมามาดูมาดูถ้ำค่ะ
ไหลไปทั่วแล้ว
ไปทั่วแล้วเนี่ย
และที่ใครมันไหลไปทั่ว
ไปทัวร์ไง
ระวังมีเจ้าที่อยู่นะนักเรียนทากิ
หรือว่ามันมี
อุ้ย น้ำน่าเล่นจัดเลย
หรือว่าที่ผ่านมามันมีคนฉี่ตรงนี้แล้วมันก็ไหลไปวะ
เฮ้ยทำมืดเลยอุ้ยมีกองไฟด้วย
ไม่มีใคร เฮ้ยใหญ่ จ้ามั่วแล้วจ้า
กองไฟที่นอนมีกองไฟมีที่นอนด้วย
อุ้ย
มันมีที่นอนด้วย
เอาแล้วไงหรือว่าตรงนี้อาจจะมี ครั้งหนึ่งอาจจะมีคนมานอนแล้วก็มีอยู่สี่คนห้าคน
เออไหนไหน ก็ได้
แล้วเขาก็มาตายแค่นี้
เสื้อผ้าเปียกก็หนึ่ง
ก็จะเป็นสวยงามบางอย่างที่อยู่ดี
โอ้ย
อะไรไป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 เพื่อน
โอ้ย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 ใจเย็น
โดนเผามากิน
แผลลวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไฟไฟ
เอา
เหมือนข้างในเนี้ยจะมีทางไปต่อแต่เรา
ไฟไฟ ไฟไฟ
ลงลูกลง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 
เราเข้าใจด้วย
ไป
นี่เดี๋ยวมันมีทางเพิ่มเหรอไม่มีนี่หว่าไม่เรา
ตรงนี้มา
ไม่มีทางนี่
แต่ลงไปไม่ได้
เราต้องมุดไปแล้ว
ทางไหน
มันแคบเกิน
ไม่มันเล็กเกินอ่ะ ต้องให้ต้องให้รามีมาแต่รามีไม่มา จบแล้วจบแล้ว
นักเรียนนำนี่
อ้าวไปไหนหมดอ่ะ อ๋ออยู่นี่
อยู่ข้างอยู่ข้างนอกแล้ว